หยิบยกมาเล่าขอเสนอ สิบห้า เรื่องจริงที่น่าทึ่ง ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เตรียมพบกับความรู้ใหม่ๆที่จะทำให้คุณทึ่งไปกับโลกใบนี้กันเลยค่ะ เรื่องจริงน่าทึ่งที่หนึ่ง มนุษย์มีแบคทีเรียอยู่ในร่างกายมากกว่าเซลล์ของตัวเอง แบคทีเรียเหล่านี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในลำไส้ และมีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารของเรา แม้ว่าฟังดูน่าแปลกใจ แต่การมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ในร่างกายของเรามากกว่าเซลล์ของตัวเราเองนั้น เป็นเรื่องปกติและแบคทีเรียเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของเรา การดูแลสุขภาพของแบคทีเรียในร่างกายจึงเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องจริงน่าทึ่งที่สอง เล็บมือเติบโตเร็วกว่าเล็บเท้า เล็บมือเติบโตเร็วกว่าเล็บเท้าประมาณสี่เท่า เหตุผลหลักๆที่ทำให้เล็บมือยาวเร็วกว่าเล็บเท้า การใช้งาน นิ้วมือของเราถูกใช้งานบ่อยกว่านิ้วเท้า เช่นการพิมพ์ การจับสิ่งของ การทำกิจกรรมต่างๆทำให้เล็บมือได้รับการกระตุ้นและมีการไหลเวียนเลือดที่ดีกว่า เล็บจึงงอกเร็วขึ้น เรื่องจริงน่าทึ่งที่สาม จระเข้ไม่สามารถขยับลิ้นได้ ลิ้นของจระเข้ติดอยู่กับบนเพดานปาก จระเข้มีลักษณะเด่นอย่างหนึ่ง ที่แตกต่างจากสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นๆนั่นคือ ลิ้นของจระเข้ติดอยู่กับบนเพดานปาก ทำให้มันไม่สามารถขยับลิ้นได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป เรื่องจริงน่าทึ่งที่สี่ แมลงวันสามารถเดินบนเพดานได้ เพราะมันมีขนเล็กๆที่ปลายเท้าช่วยยึดติดกับพื้นผิวได้ ที่ปลายเท้าของแมลงวันมีขนเล็กๆจำนวนมาก ที่เรียงตัวกันเป็นระเบียบ ขนเหล่านี้จะหลั่งสารเหนียวๆชนิดหนึ่งออกมา ซึ่งเมื่อขนสัมผัสกับพื้นผิว จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล ทำให้แมลงวันเกาะติดกับพื้นผิวได้อย่างแน่นหนา เรื่องจริงน่าทึ่งที่ห้า ช้างท้องนานถึง ยี่สิบสอง เดือน นั่นคือเกือบสองปีเลยทีเดียว การตั้งท้องของช้างนั้นถือว่านานมาก เมื่อเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ โดยเฉลี่ยแล้วช้างจะตั้งท้องนานถึง ยี่สิบสอง เดือน หรือเกือบสองปี เพราะช้างมีโครงสร้างร่างกายที่ซับซ้อนและมีอวัยวะภายในขนาดใหญ่ การพัฒนาลูกช้างให้สมบูรณ์จึงต้องใช้เวลานานพอ ที่จะออกมาเผชิญโลกภายนอกได้ เรื่องจริงน่าทึ่งที่หก มนุษย์ใช้กล้ามเนื้อ สิบเจ็ด มัดเพื่อยิ้ม แต่ต้องใช้กล้ามเนื้อถึง สี่สิบสาม มัดเพื่อขมวดคิ้ว เห็นไหมว่าการยิ้มนั้นง่ายกว่า การยิ้มนั้นเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อใบหน้าหลักๆเพียงไม่กี่มัด เช่นกล้ามเนื้อไซโกเมติกเมเจอร์ ที่ช่วยดึงมุมปากขึ้นไปหาโหนกแก้ม ในขณะที่การขมวดคิ้วนั้น เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อใบหน้าหลายมัดที่ต้องทำงานร่วมกัน เรื่องจริงน่าทึ่งที่เจ็ด มนุษย์ทุกคนมีลายลิ้นที่แตกต่างกัน เหมือนลายนิ้วมือเลย ลายลิ้นเริ่มก่อตัวขึ้นในระหว่างที่เราอยู่ในครรภ์ โดยได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆเช่นพันธุกรรม สภาพแวดล้อมภายในครรภ์และการเคลื่อนไหวของลิ้น ปุ่มรับรสบนลิ้นของแต่ละคนมีจำนวนและตำแหน่งที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดลายลิ้นที่เป็นเอกลักษณ์ การค้นพบนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและน่าทึ่งของร่างกายมนุษย์ เรื่องจริงน่าทึ่งที่แปด เสียงร้องของแมวแต่ละตัวไม่เหมือนกัน เหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์เลย เสียงร้องของแมวแต่ละตัว มีความแตกต่างกัน และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแมวแต่ละตัว การสังเกตและทำความเข้าใจเสียงร้องของแมวจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนขนฟูของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องจริงน่าทึ่งที่เก้า มนุษย์สูญเสียเซลล์ประสาทไปประมาณ หนึ่งแสน เซลล์ทุกวัน แต่สมองของเรายังสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้ตลอดชีวิต เป็นเรื่องจริงที่เซลล์ประสาทในสมองของเราจะตายไปเรื่อยๆตามอายุ แต่ความเชื่อที่ว่าสมองของเราสามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้ตลอดชีวิตนั้น เป็นความเชื่อที่เคยได้รับความนิยมในอดีต แต่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดใหม่ของเซลล์ประสาทที่แตกต่างออกไป แม้ว่าสมองของเราจะไม่สามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้มากเท่าที่เคยคิด แต่การดูแลสุขภาพสมองก็ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการกระตุ้นให้เซลล์ประสาทที่มีอยู่ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆระหว่างเซลล์ประสาท จะช่วยให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้น และชะลอความเสื่อมของสมองได้ เรื่องจริงน่าทึ่งที่สิบ แสงเดินทางเร็วที่สุดในจักรวาลแต่ก็ใช้เวลาประมาณ แปด นาทีในการเดินทางจากดวงอาทิตย์มายังโลก แม้ว่าแสงจะเดินทางเร็วที่สุดในจักรวาล แต่ระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกก็ยังคงไกลมาก ทำให้แสงต้องใช้เวลาในการเดินทางถึงโลกประมาณ แปด นาที การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงขนาดของจักรวาลและความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ได้ดียิ่งขึ้น ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากแม้แสงจะเดินทางเร็วแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องใช้เวลาในการเดินทาง แม้ว่าแสงจะเร็วที่สุดในจักรวาลแต่ความเร็วนั้นก็มีขีดจำกัด คือประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นแสงจึงต้องใช้เวลาในการเดินทางข้ามระยะทางอันไกลนี้ เรื่องจริงน่าทึ่งที่ สิบเอ็ด มนุษย์เราใช้เวลาประมาณหนึ่งในสามของชีวิตไปกับการนอนหลับ การนอนหลับเป็นส่วนสำคัญของชีวิตมนุษย์ และเราใช้เวลานอนหลับไปประมาณหนึ่งในสามของชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งก็คือประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวันหากคำนวณคร่าวๆ เรื่องจริงน่าทึ่งที่ สิบสอง เลือดของหมึกยักษ์เป็นสีน้ำเงิน เนื่องจากมีทองแดงเป็นส่วนประกอบหลักในเลือดซึ่งแตกต่างจากเลือดของมนุษย์ที่เป็นสีแดงสด นั่นเป็นเพราะองค์ประกอบหลักของเลือดหมึกยักษ์นั้น แตกต่างจากเลือดของเรา สิ่งที่ทำให้เลือดของหมึกยักษ์เป็นสีฟ้า คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฮีโมไซยานิน ซึ่งมีทองแดงเป็นส่วนประกอบหลัก โปรตีนชนิดนี้ทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจน ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อฮีโมไซยานินจับกับออกซิเจน จะทำให้เลือดมีสีฟ้า แต่เมื่อไม่มีออกซิเจนเลือดก็จะไม่มีสี เลือดของมนุษย์มีสีแดง เนื่องจากมีฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบหลัก เมื่อฮีโมโกลบินจับกับออกซิเจนเลือดจึงมีสีแดง เรื่องจริงน่าทึ่งที่ สิบสาม มนุษย์เราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียว ที่ไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้เอง ดังนั้นเราจึงต้องได้รับวิตามินซีจากอาหาร แม้ว่ามนุษย์จะไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้เอง แต่เราก็สามารถรับวิตามินซีได้จากอาหารที่หลากหลาย การรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีเพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและป้องกันโรคต่างๆได้ เรื่องจริงน่าทึ่งที่ สิบสี่ จิงโจ้สามารถกระโดดได้ไกลถึง แปด เมตร และสูงถึง สาม เมตร จิงโจ้นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องความสามารถในการกระโดดที่น่าทึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วจิงโจ้สามารถกระโดดได้ไกลถึง แปด เมตร และกระโดดสูงถึง สาม เมตรเลยทีเดียว การกระโดดเป็นวิธีการเคลื่อนที่ที่เหมาะสม กับสภาพแวดล้อมของทุ่งหญ้าและป่าไม้ในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของจิงโจ้ การกระโดดช่วยให้จิงโจ้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และครอบคลุมพื้นที่ได้กว้าง เรื่องจริงน่าทึ่งที่ สิบห้า ดวงจันทร์ห่างจากโลกประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร ดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกเฉลี่ยประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร หรือประมาณ สามสิบ เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางโลก นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ได้จากหลายวิธี เช่น การใช้เลเซอร์ การสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ การใช้ยานอวกาศ เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความน่าทึ่งในโลกของเรายังมีอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ